พี่บอยสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับอ่ะ
ครับ เริ่มพอด
เอา โอ้ไม่ใช่
อ่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นคนเอาถ่านจริงๆครับ
เอากินถ่านด้วย
สวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับกับผมปุ้ยเจบี ชาแนล มื้อนี้ พาพี่น้องมาเขาเอิ้นหยังอ่ะ เฉลย มื้อนี้คลิปนี้มีสาระจังหน่อยพี่น้อง ถังสองร้อยลิตร ที่คนมาเที่ยวก่อนพูนกองหนึ่ง เห็นไหมอ่า หูแล้วว่าเอามาหยังมื้อนี้คลิปนี้สิบอกพี่น้องเบิด ทุกขั้นตอน ว่าเพิ่นเอาถังมาหยังอันนี้เขาเจ้ามาบริจาค หนึ่งสองสาม สี่ สิบใบ ไปพาพี่น้องไปเมืองว่า ถังนี้เอามาหยัง นะครับ อันนี้แม่นหยังนี่ ที่มีโลโก้เจบี ไม่หยังล่ะพี่น้อง หาพี่บอยก่อนพี่บอย พี่บอยครับ อยู่เนาะพี่บอย ได้ละ พี่บอย เอาพี่ไปอยู่สิ โอ้ เดี๋ยวนอนเนาะ ได้ละ พี่บอย บอยอยู่ อ้าว เพิ่นว่าเปิดมึงได้เลยนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่ครับ เออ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  นี่ นี่คือเตาเผาถ่านครับ เป็นถ่านชาโคพี่น้อง นี่ใหม่ดีพิจารณา หูแลนบอว่าถังนี่เอามาเห็ดหยังนี่ ถังสองร้อยลิตรที่ได้มาจากหนองเดียครับ นี่เป็นถ่านป่ะ ถ่านชาโค มาฐานเดี๋ยวจะไป ถามพี่บอย ว่า ผลลัพธ์หรือว่า มันเป็นจะไดเห็ดแล้วอันนี้อันอันนี้ เพิ่นต้นแบบครับ ตัวลองพี่ลองถูกไปตามพี่บอย พี่บอยสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับอ่ะ
ครับ เริ่มพอด
เอา โอ้ไม่ใช่
อ่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นคนเอาถ่านจริงๆครับ
เอากินถ่านด้วย
อ้าวเขาเลยรู้เลยว่า เอาถังสองร้อยลิตรมาทำอะไรมาเผาถ่าน เออนี่ครับ
โทษท่าน
อันอันนี้คือตัวที่สองไงพี่
ใช่
ตัวแรก ได้ผลแบบ
ทดลอง
ตัวไอตัวทดลองตัวแรกตัวต้นแบบเป็นไง
รู้ระบบ ทดลองได้ระบบแล้วรู้ว่าจะเอาน้ำส้มควันไม้ยังไง
อื
ทีนี้ต้องพัฒนาให้มันดีกว่าเดิม
ม แต่ไม้ที่ออกมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ร้อยร้อยร้อย
ร้อยเลยเหรอ
ผ่าน
ผ่านเลย ผมเห็นใบไม้มันมันยังเป็นนี่อยู่แสดงว่าใบก็ไม่ได้เป็นเท่าฐาน
ใช่
ไม้ก็ไม่ได้เป็นเท่าฐาน
ใช่ เป็น
ไม่ใช่มันมันเป็นถ่านแต่ไม่เป็นเท่าไง
เออขนาดนั้นเป็นเท่า
อันนี้คือตัวที่สอง หลังจากวิเคราะห์เจาะจงมาแล้ว
อันนี้คือเอาไม้เข้ายังไงอยู่อย่างนั้นเลย ดิบก็ดิบอย่างนั้นเลย
อ้าวไม่จุดไฟอ่ะ <laughs> แล้วตัวตัวยาวอ่ะพี่ใกล้ยัง
อ่า ไหน ยาวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวขึ้นไปเชียงราย
เจ้าขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือ
อืมแล้วใครจะไปเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะไปที่ไปพูดให้เขาฟังอ่ะ
วิทยากร
เออแล้วใครจะขึ้นไปเป็นวิทยากร
YouTube
ดูอ๋อ ยูทูบ
YouTube YouTube
<laughs>
YouTube นี่แหละ
แล้วพี่พักผ่อนบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่พักเลย ประกันเยอะไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีอีก
ไม่มีใครมา
โอ้
มืดครับบอหาย
อันนี้อันนี้อันนี้คือจ่าบอยเจบีนะครับ
ครับ
นี่ ที่ที่ปิดหน้าไม่ใช่ว่าหนีหนี้หนีสินนะครับไม่ได้กู้แขกกู้บังนะครับ
ว่าขึ้น
แกตัดเหล็ก นี่ครับพี่น้องเฮ็ดแต่มึงจ้าๆเลย ตัวนี้ขายไหมพี่
นะ
ถังถังเผาถ่านเนี่ย
ขาย ขายถ้าสั่งก็ทำให้
ขายใช่ไหม
ประมาณสามพันห้า
อ๋อ
โอ้เหล็กแพง
อืมแต่แต่
น้ำส้มควันไม้ประมาณประมาณ ห้าลิตร สามถึงห้าลิตร
ต่อถังใช่ไหมครับ
ต่อถัง สามถึงห้าลิตร
แล้วตัวที่เป็นตัวอย่างคือที่ให้ชุมชนไปเนี่ยให้เขาไปศึกษาดูงาน แล้วก็สั่งกับเรา
ใช่
อ๋อ
ส่งกับเรา สั่งที่อื่นก็ได้แล้วแต่ทำเองก็ได้ เราเป็นต้นแบบไงเราทำเอง
<laughs>
ไม่งอ
ไม่ง้อ
ไม่งอหรอก
พี่ตัดเหล็กอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ผมก็จะถามพี่หน่อย อะไรนะ
เข้าไม้
อะไรนะอะไรนะ
เข้าไม้
<laughs>
เข้าไม้ เข้าเหล็ก
เดี๋ยวนะพี่ คลิปนี้ผมผมผมบอกพี่น้อง เอฟ ซี ไว้แล้วว่ามีมีสาระ
อืม
เผาเสร็จแล้วมีที่จำหน่ายมีที่รองรับใช่ไหม
โย โย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โย <laughs> นี่
ม้วนมันนั่นติดแล้วดิ
ไม่ต้องกลัวตอนนี้ลูกค้าถ่านนะครับ
อ๋อ
จองจองไว้แล้วพี่จ่ามีเยอะไหมมีเท่าไหร่
พี่เปิดหน้าได้ไหมเผื่อเขาว่าจ่าบอยตัวจริงหรือเปล่ามาเปิด
อ่า
เออ เออ เออเนี่ยเอาละ
กลัว กลัว มันใส่ง่ายไหมเนี่ยใส่ยากด้วย
อ่า ก็ไม่เป็นไรก็ทิ้งไป
เออ
โอ้ยยังยังเล่นอีกโอ้ย
โอ้ย โอ้ย โดนจริง
อันนี้ตัวจริงครับนี่
มาสี่แม่ไหมเนี่ย
หลังจากที่ลองผิดลองถูกใช่ไหมพี่
ก็ยังถูกอยู่ดีก็ยังผิดอยู่ดี
ก็ ก็ยังผิดอยู่ดี
นี่ครับ เนี่ยทานกระถินเมื่อวานครับ โอ้ยพี่ยังไม่ลงคลิปเลยทำไผ่เมื่อเช้า เงาแวบเลยนะครับ โอ้โห อร่อยมาก เย็นนี้ก็ให้ลูกน้องกินกินข้าวกับถ่าน
ฮะ
อ้าวประหยัด
คิดได้เหรอ
ได้ไม่ได้ต้องได้ดิ
อ๋อเนี่ยน้องเดียบอกให้ไปขนเอาไม้มา
อืมเดี๋ยวไปเอา
ให้ฟรีหนึ่งก็ลดเลย
ฟรีคุยได้
มีตลอด
<laughs> ก็ฟรีดีเร็วเลย
ตีนี่เร็วเยอะเยอะเยอะมาเยอะเดียบอกเยอะ เขาบอกให้ไปขนเอาเองเอ้าใครละเดินผ่านกล้องอยู่ฮะ ใครเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องไออานค่ะ
เออวันนี้มาดูอะไรมาดูเตาเผาชาโค
เตาเผาชาโค
โอเคเดี๋ยวพ่อครับสัมภาษณ์ลุงบอยก่อน แล้วสมมตินะพี่ เขาจะหาว่าเราเป็นม่อนไม้ไหม
อืม เรื่องของมัน
อืมไม่น่าใช่เนาะเพราะว่าเราแค่ปลายไม้ที่เขาตัดแล้ว
เอาไม้หัวไร่ไปนา
ถูกไหมอ๋อ
แล้วเราจะขออนุญาตจาก กรมทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมให้ถูกต้องนะครับในการครอบครองถ่าน
โอ้โหนี่
นะครับใครที่จะซื้อถ่านก็ครอบครัวหนึ่งก็ไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัมนะครับ อย่าลืมเป็นกฎหมายนะครับ
แต่ตอนนี้พี่ขออนุญาตเรียบร้อย
ยัง
ไม่สมมุติว่าจะ
จะขอจะขอ
อ๋อจะขอ แล้วก็จะถ่ายเป็นสำเนาให้ทุกทุกคน
ใช่
กรณีจำหน่ายลูกค้ามาทุกไปสิบสอบยี่สิบสอบก็ถ่ายเป็นสำเนาให้
ใช่ ไปเบิกทาง
อ่านี่ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ แม่ รับรองครับ คลิปนี้ผมบอกแล้วมีสาระ <coughs> แน่นอน <coughs>
อยากรู้เรื่องอะไร
พี่พี่ตั้งใจมากไหมเนี่ย ผมผมผมถ่ายกระบวนการทำได้ไหมเนี่ย
ตายเอา
ฮะ
เราไม่ค่อยคุยคุยแล้วชอบทำงาน
อ๋อ ใน
การกระทำสำคัญกว่าคำพูด
กระบวนการทำเนี่ยถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ถ่ายรูป
พี่ยังจดจดลิขสิทธิ์ยัง
ไม่หวงโอ้ยเขาทำมันเกิน
เอาเหรอ
เขาทำมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำนู่น
เอานี่แล้วพี่ไปซื้อไปซื้อวิชามาสามสี่หมื่นนี่ยังไง
เราเพิ่งมาทำ ฝันเอา
โอ้โห
ฝัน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 
เอานี่ไส้ขวัญกลับมาไส้ขวัญ
นี่ครับ
เออเป็นได้บ้างไหน
สบาย
แต่ยินข่าวว่าต้นสมุนไพรพายุมาสมุนไพรห่างหมดตัว
แต่พี่สมุนไพรหาเลย
<laughs> โอ้เล็กผมใส่เล็กผมใส่ คลิป คลิปนี้อย่างที่สาระจังหน่อย ให้พี่น้องมันในหูได้เห็นนี่ครับ อันนี้คือหมองตรงก็น้ำน้ำส้มอะไรนะพี่
ต้องควนไหม
น้ำส้มควันไม้
เราจะทำน้ำส้มควันไม้แบบหลายเท่าเราจะเน้นทั้งสองแบบทั้งถ่านแล้วก็น้ำส้มควันไม้นะครับ เพื่อมาไล่ยุง
ไล่ยุง
ไล่ยุง ไล่ยุง
มัน มัน มันขายได้ไหมน้ำส้มควันไม้เนี่ย
ฮะ
ขายได้ไหม
โอ้ยลิตรละร้อย
พี่น้องครับ
แพงแพงกว่าน้ำมันดีเซลอีกนะบอกให้
ลิตรละร้อย
เออแพงกว่าดีเซลอีกนะ
เขาได้ทานพร้อมในถังนี่ แล้วแล้วน้ำส้มอะไรน้ำส้มควันไม้
น้ำส้มฟันไม้
ก็จะออกมาจากท่อนี่โอ้ยธุรกิจพลาสติกเงียบเสียงลงแล้วครับโอ้ยบางหันก็คือบางเงียบเสียงถ่ายคลิปดูแม่ไป
น้ำส้มฟันไม้
โอ้ธุรกิจมัน ถุงพลาสติกก็ยังเดินเครื่องอยู่ อันนี้ อันนี้คือใบที่สองครับ นี่ใบแรกก็ใส่ขวานยิบยิบขึ้นมาบนมึงดู อ่าใส่ขวานยิบขึ้นมาโอ้ใส่ขวานก็เป็นคนเอาถ่านนี่ตัวนี่ อันนี้ถ่านเขาเรียกเตาเผาถ่านยังก็ชาโค
ครับครับ จักเขาเอิ้นอิหยังบุนี่
เออชาโคอะไรที่เพิ่นเอาถ่านขึ้นไปขายในห้างถ่านที่ว่า
ธุรกิจมืด
ฮะ
ธุรกิจมืด
<laughs> มาแบบใดอีกธุรกิจมืด
นี่แหล้วครับมืดตื้อเลย
สวยงามดีเลยพี่น้อง นี่ครับ
อืม
นี่ ต้นเป็นต้นลำเป็นลำอยู่คือเก่าไหมครับ เปลือกกระเหลือไหมก็ที่ว่าไหม
อืม
เราเผาวิธีการเผาของเรานี่
งูงูปลาปลาแล้วก็เป็นของมันของเราอยู่เนาะ
นี่ เออ เอาไฟไว้ล่างบ่
ครับผมไฟไว้ล่าง
นี่หู้นี่พี่น้อง ตัวนี้คือต้นแบบนะครับ ตัวนี้ต้นแบบ เอาไฟสูงกว่านี้ พอมันติดแล้วก็เศร้ามันมา
เออ
ปล่อยปล่อยมันเองเลย
ค่อยค่อยค่อยๆใส่ไฟทีละน้อยไปเรื่อย
อืมอันนี้อาสมผู้ใดนี่มองผู้ใดนอนเผานี่
เอามาตากแดดได้ซื่อครับตากแดด
โอ้เนี่ยมาตากแดด
เออพ่อใหญ่
แสดงว่านอนเหี่ยวใส่บอนสิ
พ่อใหญ่สายก็กลับแล้ว
สาสาที่สา
เออพ่อใหญ่สา
เออกลับแล้ว
ให้กลับ
อืมกลับไปรักษาตัวอยู่บ้านมันบ่
เรารักษาตัว อยู่บ่ได้โดนนะครับ
อืม
โรค <laughs> เอิ้นโรคอิหยัง
ผู้ใดสิอุ้มเราวะ
เจ้าความจำบ่ดีครับ
อืม
ขาดสติกินเหล้าหลายขาดสติ
เอาง่ายๆคือกินเหล้าหลาย
กินเหล้าหลายขาดสติ
อืมว่าแหละครับอย่ากินเหล้า ถ้ากินเหล้าแล้วเปลี่ยนนิสัยนี่อย่ากิน
เออ
สู่ใส่ควันบ่ได้วะ ดมบ่ เมาคือเขา
โอ้ก็
<coughs> ขอตัวกับพี่น้องครับอ่ะไปเมืองวิธีการเฮ็ดที่ถูกต้องอันนี้คือตัวที่สองแล้วนะครับ นาสิ เอาความผิดพลาดมาแก้ไขไหมนะครับก็ยังแก้อยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าใบที่สอง ใบที่สอง อันนี้ต้องต้องหุ้มจังหวนเหมือนเหมือนเดิมไหมพี่ หุ้ม อืมจังหวนที่ว่านี่คือยายแก้วเด้อพี่น้อง นะครับกันร้อน เราสามารถเผาได้จับได้ นะครับ บ้า ป่ะ มองนี่เพิ่นเสียมเล็กเสียงดังไปถามมึงทีมงานเพิ่นก่อน เอามือขึ้นนี่ไอ้ถามเนี่ย มือขึ้นนี่มือขึ้นนี่ผู้ใดเฝ้าอันเตาถ่าน
นี่ดีครับ
อ่าพี่สายรายงานตัวหน่อย
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ครับทีมงาน เจ บี ไผอีกเนาะมาแต่ มาแบบใหม่ซื้อซื้อยังก่อนครับท่านหนุ่มซื้อ
ชื่อแนนครับ
ฮะ
ชื่อแนนครับ
น้องแนนซี่
โอ้ดอกแน่นสี่ห้าขวบมึงเอ้ย
เสือเสือกับคนนะ ว่ามันสันซ้ำกล้วยว่ะ
หน้าว่าแม่นได้แต่สันไว้ซื้อมาซื้อแน่นสี่วันนี้ โอ้ อ้าว ผู้ใดเนาะที่ปิดคลิปใหม่เนาะ
อ้าวเจ้าแล้วแล้วเจอใครเอา
เออเดี๋ยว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 ข้าวหนึ่ง เออโอ้ยมึงครับ อัน กูบูตาเพิ่นก็หลายเครื่องเลย โอ้สะสาว่ายน้ำครับจากกุซี่นี่ บ่อน้ำบนบ่อน้ำบน บ่อน้ำบนครับธุรกิจเพิ่น นี่อันนี้เริ่มอันนั้นแห้งแล้วบ่ใส่ใส่บิ๊กแบ็กเล่นมัน อืม
ตรงมาเนี่ย
ส่งมานี่พร้อม
ประมาณนั้นแหละครับมา
อ้าวเดี๋ยวถามกันเบิ่งครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ อันนี้บ่แม่นธุรกิจมืดเลยธุรกิจมืดอยู่พุ่น ผมบอกแล้วคลิปนี้มีสาระเต้าแรก ผลออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องปรับปรุงแก้ไขหม่องคือ อิหยังก็น้ำส้มควันไม้
น้ำส้ม
เออหม่องมันจะย่อยออกมามันเหียทิ่มเสียดายของลิตรละร้อยพี่น้องบ่แม่นขายได้แต่ทานเด้ น้ำส้มควันไม้ก็ขายได้ลิตรละร้อยเอาไปหยังเปียจักยุ่งแล้ววะเออจักยุ่ง ตอนนี้ แนนซี่
แนนซี่
วื้อ
แนนซี่
ด่ายังโหดซื้อแนนซี่เลย
สัน
ตอนนี้กำลังเก็บตรงออกจาก ออกจากอันนี้ก็ เป็นรีไซเคิลที่เพิ่นเฮ็ดก่อนธุรกิจมืดนะครับโอ้ยอย่าว่าธุรกิจมืด
นี่คือกัน อืม
เผาถ่าน charcoal เออ
ใช่
เดี๋ยวสิไปเอาใหม่อยู่กับน้องเดียให้มาอีกหนึ่งคันรถ อ่า
อันนี้เมายังนี่
ฮะ
เมายังนี่
บ่ดื่มบ่ดื่มบ่ดื่ม
ไม่ดื่มว่ะ
ตามพี่คนแล้ว นี่อันอันนี้เขาเจ้าสิบ้ามือนี่ก็เลยถือโอกาสปิดคลิปตรงนี้
คือคือคนเมาเถอะ
เพื่อนตัดเหล็กมันเสียงดังแห้ง
เออ
พี่จาเป็นคนที่ คันเราได้เฮ็ดงานเราสิเฮ็ดแบบอีหลีเราสิบ่ปะงานมาคุยจังซี่นะ
จริงจังบ่แม่นจริงโจ้
เออนะ ก็เลยปล่อยเราเฮ็ดงานไปก่อนไปสอบถามทายเดี๋ยวผมสิเอาความรู้เก็ตความรู้หม่องใดที่มัน
เออ
จุดสำคัญบ่สำคัญจุดใดด้อยจุดใดบ่ได้จุดใดแก้บ่แก้ เอาให้มันเต็มร้อยที่สุด มาลงให้พี่น้องเมืองอีกทีหนึงแต่ว่าตอนนี้คือว่า ทานนี่เต็มร้อยแล้วผ่านครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมาแบบสวยงามมาก บ่มีขี้เถ้าขี้เถ้าเลยอ้าวคลิปนี้ครับ
อืม
พี่ไส้พี่ไส้มาแนนซี่มามามาคนซอยปิดคลิปนะโอ้ยแต่มึงพี่น้องแนนซี่ไว้เลย
นั่นสินั่นสิ เออหน้าตานั่นสิครับ
นี่นะครับ คนหล่อของพี่โลครับ
อันนี้อันนี้ช่องปุ้ยเจบี้เด้อพี่น้อง
เออ
ความสูงก็ได้แนนซี่ไว้
ฝากช่องฝาก
เออสิ
เดี๋ยวไปเสริมนมอยู่หน่อยนะ
<laughs>
ฝากพี่แล้วน้องไปยังคลิปนี้
ครับฝากกดไลค์กดแชร์คัรับ
ไปก่อนครับสวัสดีคร บ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ